สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ผมจะมา บอกเหตุผลนะ เรื่องของรถน้ำมันที่ต้องจอดลงเวลา ตรงที่ตำรวจทางหลวงของ ทับกวางที่ผมเคยถามเอาไว้ แล้วตอนนี้มีพี่ที่ขับรถน้ำมันที่เกี่ยวข้องอะนะตอบ ข้อสงสัยเนี่ยมา พอสมควรแล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนแหละ ว่าเป็นในทางเดียวกัน ก็ถือว่าถูกต้องตามที่คิดนะก็คือหายสงสัยสักที สรุปก็คือว่าประมาณนี้แล้วกันนะ ครอบคลุมแล้วกันว่า ลงเวลาเพื่อ เช็คเวลาของ รถนั้นๆนะว่าวิ่งมาแล้วมาจากไหน มาใช้เวลากี่ชั่วโมงจะไปไหน น้ำมันชนิดอะไรมาจากคลังไหน เพื่อป้องกันน้ำมันเถื่อน แล้วก็ต้องเช็คปริมาณด้วย ถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยในเส้นทางเนี้ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีน้ำมันหก มีน้ำมันกี่ลิตรที่สูญเสียที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะได้มีแนวทางป้องกัน แล้วก็เข้าไปดับเพลิงได้อย่างวางแผนการดับเพลิง หรือการช่วยเหลือได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าจะต้องรู้ว่าไปไหน น้ำมันอะไรปริมาณกี่ลิตร น้ำมันมาจากคลังไหน ผิดกฎหมายหรือไม่มาสแตมป์เวลานั่นแหละ มาสแตมป์ เขาเรียกอะไรอ่ะ มายืนยันว่าเฮ้ยเป็นใครมาจากไหนน้ำมันอะไรขับมาแล้วเนี่ยต้องพักนะ เมื่อก่อนมันไม่มี GPS ไงแต่เดี๋ยวนี้มันมี GPS มันก็จะช่วยเรื่องเวลาได้แน่ๆแหละ แต่ว่าปัญหาคือต้องดูอะไรอีก ต้องมาดูว่าน้ำมันอะไร เถื่อนไหม เพื่อความ ถูกต้องตามกฎหมายประมาณนี้นะครับผมสรุปแบบคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ในเรื่อง รถน้ำมันทำไมต้องลงเวลาลงบันทึกข้อมูลต่างๆ ก็จะประมาณนี้ก็จะมีหลายจุดนะตามเส้นทางหลัก โดยเฉพาะบริเวณ ที่จะต้องออกไปตามชายแดนนะเส้นทางที่มันต้องออกไปตามต่างจังหวัดชายแดน อย่างเช่น ทางแม่สอดทางฝั่ง ทางอีสานนี่ทางใต้เราก็มันก็จะมีเพื่อป้องกันน้ำมันเถื่อนด้วย หลักๆเลยนะ แล้วก็ ควบคุมคนขับรถด้วยมีหลายประเด็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับผมที่ตอบแล้วก็บางคนก็มันก็จริงนะคนเราแต่ผมก็เข้าใจเขาแหละ แต่ก็ดีก็ถือว่ามาเขาเรียกปฏิสัมพันธ์มาคุยกันนะก็มีคนว่าผมเยอะว่าทำไมมึงไม่จอดถามนะ มันจอดยากแล้วก็ไม่รู้จะถามใครบางทีก็มันก็อายมันก็เกรงใจนะแต่ถ้าเราคุยกันอย่างเงี้ยมันง่าย ก็มันมีคนมาตอบเยอะดี <laughs> ก็ขอบคุณมากครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ทุกคนเลยยังไงก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ